สำหรับคนที่ยังไม่มีงานทำหรือว่าสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทำอะไร และสำหรับคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับอาจารย์ให้พวกเราเขียนวงกลมแบบนี้ นะเขียนวงกลม4วงนะ4วงนะครับ วงที่1 What you love ในช่องสีขาวนะให้เขียนมาว่าอะไรเป็นสิ่งที่คุณ รักคุณรักอะไรจริงๆคุณถามตัวเองเลยว่าอะไรที่คุณรัก นี้รู้ได้ไงว่าอะไรที่เรารักคือเราทำอะไรแล้วไม่เบื่อ นะครับเราทำอะไรไม่เบื่อก็ตัวนั้นแหละ ทำแล้วอยากจะทำมันอยู่ตลอดเนี่ยไม่เหนื่อยไม่อยากจะลุกเนี่ยทำได้นานๆนะตัวนั้นแหละ วงกลมอีกวงหนึ่ง What the world needs นะครับโลกจำเป็นหรือว่าโลกขาดอะไร โลกต้องการอะไร วงกลมอีกวงหนึ่งก็คือ what you can pay for เนี่ย ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะเสียเงินเพื่อซื้ออะไร แล้วก็ วงกลมอีกวงหนึ่งก็คือ what you are good at ก็คือคุณเก่งอะไรคุณลองเขียนนะครับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณเก่งสิ่งที่โลกต้องการจากคุณ และสิ่งที่คุณกล้าที่จะจ่ายเพื่อมันคุณลองเขียนลงไป แล้วคุณจะเห็นจุด intersect จุด intersect สีเขียวอ่อนเนี่ยก็คือ passion สิ่งที่คุณหลงไหลจริงๆมันจะ intersect กับสิ่งที่คุณรักกับสิ่งที่คุณเก่ง profession เนี่ยก็คือสิ่งที่คุณเก่งกับสิ่งที่คุณกล้าเสียเงินที่จะไปจ่ายเพื่อมันคือไปเรียนไปอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็คือความสามารถในระดับ professional ก็คือความสามารถในระดับของคนที่เป็นระดับคนสอนคนได้ความสามารถในระดับสูงอะนะครับ vocation เนี่ยก็คือหมายถึงเรื่องของรายได้นะครับส่วน mission เนี่ยเป็นเรื่องของพันธกิจ what you love คุณรักอะไรและโลกต้องการอะไร คุณมีหน้าที่เอาสิ่งที่คุณรักเอาตัวตนของคุณเนี่ยมาบอกโลก ถ้าคุณได้สิ่งพวกนี้คุณจะเห็นเริ่มเห็นตัวเองชัดขึ้นชัดขึ้น จากนั้นคุณจะได้ช่องสีเขียวเข้มนะครับที่เป็นตัวภาษาอังกฤษ I K I J A I จริงๆมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อิกิไก คุณจะได้สิ่งนี้ นะครับคุณจะได้สิ่งนี้ขึ้นมา คุณได้สิ่งนี้ขึ้นมานั่นแหละชาตินี้หน้าที่พันธกิจสิ่งที่คุณมาเพื่อโลกนี้ และคุณจะทำมันไม่เบื่อ คุณจะรักมันคุณจะเก่งนะครับคุณจะกล้าที่จะลงทุนกับมัน และทั้งหมดเนี่ย มันจะนำมาซึ่งรายได้ที่ชอบธรรมให้คุณ เขาบอกว่าคนเนี่ยนะถ้าเจออาชีพที่เหมาะกับตัวเองนะ ก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ถ้าหาสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเดียวแล้วทำมันนะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่เนี่ยนะอาจารย์ให้เพิ่มไปตั้งสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองเก่งสิ่งที่ตัวเองกล้าที่จะเสียสละกล้าที่จะทุ่มเพื่อมันนะครับจ่ายเพื่อมัน และก็สิ่งที่โลกต้องการคุณจะพบภารกิจของชาตินี้ของคุณ นะคุณจะพบหน้าที่ที่คุณทำอาชีพที่คุณทำ ถ้าคุณยังหาตัวเองไม่เจอเนี่ยวงกลมทั้งสี่เนี่ยจะช่วยบอกความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณ พอจะรู้แล้วว่าตัวเองนะครับเก่งอะไรชอบอะไรจริงๆเนี่ยที่เหลือก็เลยนะคุณกล้าที่จะลงไปทำไหม นะครับคุณกล้าที่จะจ่ายเพื่อมันทุ่มเพื่อมันไหมนะครับ what you can pay for นะครับจ่ายเพื่อมันทุ่มเพื่อมันไหมนะ แล้วก็จะได้จุดนะที่เป็น จุดร่วมของความหลงไหลจุดร่วมของ หน้าที่จุดร่วมของความสามารถจุดร่วมของรายได้ขึ้นมาเลยแล้วก็จะเกิดเป็นภารกิจของชาตินี้ของคุณจุดสีเขียวเข้มที่สุดตรงกลางขึ้นมา หาสิ่งนี้ให้เจอนะครับหาให้เจอนั่นแหละคืออาชีพที่คุณจะทำในปีนี้ นั่นแหละ คือช่องทางของรายได้10เท่า20เท่า30
สวัสดีเจ้าค่ะ
นะครับ หาให้เจอนะหาให้เจอนะครับ ถ้าคุณหาเจอทั้งสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณเก่งนะครับสิ่งที่จะเป็นรายได้ให้กับคุณสิ่งที่คุณกล้าที่จะทุ่มเพื่อมันนะครับสิ่งที่โลกต้องการนะครับ คุณก็จะเจอหน้าที่ของคุณ มันเป็นหน้าที่ที่ทำให้คุณมีความสุขนะ ที่เกียรติยศหรือสรรเสริญใดๆเนี่ย ไม่มีผลกับคุณเลย เพราะคุณจะสุขโดยการทำหน้าที่นี้ และถ้าคุณหาเจอเนี่ย นะครับไล่เขียนในสีขาวไปก่อนนะครับแล้วก็จะ ได้วงกลมสีเขียวอ่อนแล้วก็จะได้ตัวแก่นกลางสีเขียวเข้มในที่สุดเนี่ยถ้าคุณเจอ คุณจะรู้ว่า คุณจะต้องไปฝึกทักษะด้านไหนเพิ่มเห็นไหมถ้าคุณหาตัวเองเจอใช่ไหมครับหรือถ้าคุณทำธุรกิจคุณจะดีลกับใครคุณจะไปเกี่ยวข้องกับใครใช่ไหม คุณจะไปร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใครใช่ไหมครับคนแบบไหนที่คุณจะต้องไปทำงานร่วมด้วยเห็นไหม แล้วก็คุณจะต้อง ไปขายให้กับกลุ่มเป้าหมายไหน นะ ทั้งหมดเนี่ย มันจะบอกทิศทางบอกเส้นทางบอกวิธีการของความสำเร็จให้คุณได้หมดเลย ทำตามหลักนี้นะครับทำตามหลักนี้ให้หลักง่ายๆแต่ทำแล้วมันได้ผลจริงๆนะให้ลองนะเริ่มเขียนครับนะถ้าใครยังไม่เคยมีการหาตัวเองมาก่อนก็ให้หาด้วยวิธีนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักหมอลี่จะเอาเรื่องฟรีวิวของผมที่สอนกูจิตวิญญาณขึ้นใน YouTube นะครับผมบอกหมอลี่นานละนะ บอกหมอลี่ไม่ใช่นานนะสัก 2-3 วันสัก 2-3 วันได้แล้วว่าจะให้เอาขึ้น YouTube เป็นธรรมทาน แล้วจะคัดเลือกไอ้ตรงนั้นมันจะสอนสิ่งที่ลึก ลึกหลังไอ้นี่เข้าไปอีกนะครับแต่ตอนนี้ให้เอาตรงนี้ก่อนกลุ่มบุญห้องกลางเราให้หาตัวเองก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่มีอาชีพนะครับหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร ลองนะครับลองหาตรงนี้นี่แหละคุณจะได้งานที่มาพร้อมกับความสุขและความสุข เนี้ยจะนำเงินมาให้ จริงๆนะครับมันจะนำเงินมาให้แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่ทำมันไม่ได้นะ คุณต้องทำมันคุณเกิดมาเพื่อทำมันเลยนี่เป็นหน้าที่เป็นภารกิจของคุณในชาตินี้เลยนะครับโลกต้องการสิ่งนี้จากคุณนะโอ้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะครับทำนะครับทำนะอาจารย์หวังดีกับพวกเราจริงๆ